อ่าเช้าแล้วเราก็พาลุงลุงมา เดินเล่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาลุงลุงไปชมพ่อเขาออกกำลังกายที่ห้องฟิตเนสนะทุกคน วอร์มกันสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนจะลงสนามจริง ลุงต้าพร้อมแล้ว พี่ๆพร้อมหรือยัง <laughs> เร็ว ซ้าย ขวา ขวามาเร็ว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 ซ้าย ซ้าย ซ้าย ขวา มาเร็วเร็วเร็ว ซ้าย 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 เอามาซ้ายมา เร็วเร็ว โอเคทุกคนหลังจากที่เราพากันออกกำลังกาย outdoor กันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมก็ให้ลุงต้ากินน้ำกินอะไร แล้วก็กองเชียร์ก็เราก็รออยู่นี่อย่างเรียบร้อยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปฟิตเนสข้างในกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันว่าฟิตเนสข้างในของที่เนี่ยเป็นยังไง โอเค ตามมาเลย ไปเลย ตามไป ทุกคนเราจะกินข้าวเช้ากันหลังจากเราไปออกกำลังกายกันมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมดู หน้าแบบง่วงอ่ะง่วง
ตื่นยัง ตื่นยัง
ไม่เท่าไหร่ ส่วนลายนี้ก็นี่
วันนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วเป็นไง ยังยังได้อยู่
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
แรงยังเหลือแรงยังเหลือทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเราจะได้เมนูอะไรมาบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะคะ มื้อเช้าของเราค่ะทุกคนน่าทานมากๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือทานอาหารที่ ร้านอาหารรัตนานะคะทุกคนพี่เขาจัดเซตไว้ให้น่ารักมากไม่ว่าจะเป็นแบบขนมปังไข่แบบมีแบบ detail เล็กๆอย่างเงี้ย น่ารักเนาะแล้วก็มีติ่มซำค่ะ นี่แล้วก็จะเป็นผลไม้น้ำส้มน้ำชาอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทานข้าวกันก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วจบแล้วสำหรับที่พักของที่นี่นะคะเดอะเกษตรหัวหินนะคะทุกคน รีวิวคร่าวๆคือประทับใจมากๆพี่ๆพนักงานดีมากค่ะบริการดีมากห้องพักสะอาดเตียงนุ่มแล้วก็มีบริเวณแบบกว้างขวางให้น้องวิ่งเล่นได้แบบเยอะมากๆทุกคนถ้าเกิดใครแบบอยากให้น้องมาปลดปล่อยพลังแล้วมีเวลาร่วมกับน้องทั้งวันนะที่นี่แนะนำเลยเดอะเกษตรหัวหินค่ะแล้วก็ที่เนี่ยจริงๆอ่ะ จะมีโรงพยาบาลเกษตรด้วยที่ติดกันเลยสำหรับใครอ่ะที่แบบน้องๆป่วยอะไรแบบเนี้ยค่ะก็สามารถพามารักษาที่นี่แล้วก็จองโรงแรมกับที่เนี่ย เขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเช่นสมมติวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คนไหนแบบสะดวกช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมแล้วพาน้องมาทำหมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือพักที่นี่ได้เลยทำเสร็จปุ๊บพักที่นี่ต่อน้องจะได้พักฟื้นแล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์แบบใกล้ชิดด้วย อืมก็ประมาณนี้ส่วนห้องอาหารของที่นี่นะคะห้องอาหารรวมๆอาหารอร่อยค่ะทุกคนแล้วก็น้องหมาจะสามารถอยู่ได้เฉพาะตรงโซน outdoor นะคะแต่อากาศไม่ร้อนแล้วก็มีพัดลมให้ตลอดที่ที่ที่เราแบบมานั่งกินทุกครั้งอ่ะก็จะมีให้เราตลอดเลยค่ะทุกคน โอเค รวมๆก็ประทับใจมากๆทั้ง ฉันและเธอ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อ่าทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านศิลปินกันนะคะ ทุกคนก่อนเข้าที่พักอีกที่หนึ่งค่ะทุกคนนี่เราเลือกแล้วเรายืนกันอยู่นานมากเราเราได้มาริโอมาเอาไว้เล่นกับหมาของเรา <laughs> โอเคเราได้มาริโอมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหน้ากากแล้วพี่เขาก็จะแบบว่าให้เราเลือกสีแล้วเขาก็เป็นคนบีบให้เราเอออันนี้เราอยู่โซนห้องแอร์ค่ะทุกคน จริงๆโซนห้องแอร์เขาจะคิดคนละยี่สิบบาท แต่ว่าพอดีวันนี้มันมีกรุ๊ปมาเยอะเขาก็เลยให้เราเข้ามาในนี้ฟรีเราก็เลยได้เป็นแบบ private class ที่นี่เลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาระบายสีมาริโอที่ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็น limited edition ฝากติดตามด้วยนะคะ สัญญาว่าจะไม่ทะเลาะกันเวลาเวลา painting อ่ะทุกคนเสร็จแล้วมาริโอปลอมของเรา <laughs> จะบอกว่าใช้เวลากันทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เป็นสถานที่ที่แบบว่าใช้ค่าเวลาได้ดีมากๆเลยทุกคน เออ ตลกอ่ะ ดูดิ นานไม่ใช่นานผสมสีครีม ทุกคนคือคือเขาจะเป็นแบบว่าแม่สีมาให้นะคะ แล้วก็แล้วก็ผสมกันเอง เออ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะใส่อันเนี้ยแล้วไปหลอกหมาดูว่าหมาจะรู้สึกยังไง
เออใส่ไปออกมา เห่าหรือเปล่า
โอเค อันนี้ อันนี้ลืมบอกราคา อันนี้เราเสียกันไป สองร้อยห้าสิบบาททุกคน น่ารักน่ารักใช้ค่าเวลา
รวมสีแล้ว
ใช่รวมสีแล้วรวมอุปกรณ์ทุกอย่าง อืม
ใครมาติดตามได้ก็อยู่ที่บ้านศิลปินนะครับนะ
ใช่ที่ใช่ที่บ้านศิลปินนะคะทุกคน
บ้านศิลปิน
ก็น่ารักมาก เป็นสถานที่ที่ฆ่าเวลาได้ดีมากจริงๆแหละ ถ้าใครแบบว่าแวะที่พักสองที่ที่แบบว่าเป็นแบบหัวหินติดกันอีกไม่กี่นาทีถึงอ่ะ ที่เนี่ย
อืม
ใช้เวลาแบบแบบใช้เวลาที่เนี่ยได้นานมาก จริงๆมันมีหลายอย่าง มีกระเป๋า มีทำกำไลใช่ไหม แล้วก็อะไรใบพัด
มีเจล
มีเจลด้วยเจเทียนเทียนเจล
เทียนเทียนอ่ะ
เทียนเจล
มีหลายบาทเอ้ยมีหลายอย่างแล้วก็มีทำเสื้อผ้าแบบทำมาจากอะไรอ่ะธรรมชาติสีใบไม้อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
เออ มีหลายอย่าง มีเสื้อผ้าถ้า
มีเวิร์กช็อปเหมือนกัน
อืม โอเค
โอเคเดี๋ยวเราเข้าที่พักกัน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักแล้ว โอเค บ๊ายบาย
โน โอ ตาตาแตะเอียม โอเค bye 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 ตามไปเข้าห้องพักกัน หาหมอพาแตะหาหมอ
ทุกคนเดี๋ยวพาแตะหาหมอก่อนเดี๋ยวมารีวิวนะมี
โอเค bye bye
น้องขาเจ็บ
ดูวุ่นวาย ดูความวุ่นวาย ไปหาหมอ โรงพยาบาลเกษตรเหมือนเดิม ไปนั่งรอ ไปหาที่นั่งรอ ตาตาไปไม่ได้ ไปเฝ้าแตะไม่ได้ เพราะว่าจะไป ดุกับคนอื่นเขา ก็เลยต้องอยู่ในรถ วาวุ่นแล้ว
โอเค อันเนี้ยบรรยากาศก็เรียบร้อยดีค่ะ น่ารักน่ารักสะอาดนะคะ แล้วก็เราอ่ะพาน้องหมากินข้าวอิ่มท้องกันแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน แต่กินที่นี่แหละ กินที่ที่ที่พักนี่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวข้างในร้านจะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นมื้อเย็นของเรานะคะ เรามากินที่ที่พักกันเลยค่ะทุกคน เป็นร้านอาหารของที่พักนะคะ ที่นี่จะมีโซนทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะคะ แต่เกิดแต่ถ้าเกิดใครที่เอาน้องหมามาด้วยต้องเป็นโซน outdoor เท่านั้นนะคะ ส่วนโซน indoor ก็จะเป็นแบบว่ามีพื้นที่กว้างกว้างขวาง แล้วก็มีเรือนกระจกให้ด้วยนะคะ ตรงนู้นตรงนู้น อืม อ่ะ มาแนะนำเมนูแรกกันก่อนนะคะ เมนูแรกก็คือข้าวผัดอบสับปะรดค่ะ น่ากินมาก กุ้งตัวใหญ่มากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นกุ้งทอดกระเทียมค่ะ แล้วก็เมนูถัดไปก็จะเป็น ข้าวไข่เจียวกากหมู อืม แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นปลากระพงราดน้ำปลาค่ะทุกคน น่ากินมากๆ แล้วก็ เมนูตบท้ายของเราวันนี้ที่คุณสาเขาไม่รู้ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงไอศครีม แอบสั่งมาเขาไม่รู้ เพิ่ง <laughs> รู้พร้อมทุกคนเนี่ย อ่ะโอเคโอเคโอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปกิน เดี๋ยวจะไปเดินเล่นหรือจะอะไรยังไง เดี๋ยวฝากติดตามนะคะ อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะเช้าแล้ว เราก็เหมือนเดิมตามสไตล์เราก็คือขับรถมาที่ตลาดสดแล้วก็หาอะไรกินละแวกนี้นะคะทุกคน โอเค เราได้มาที่ร้านเจ็กเปียะนะคะ นี่เป็นข้าวข้างหน้าจะมีขายแบบข้าวหมูแดงหมูกรอบ แล้วก็เป็นพวกชากาแฟโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างขนมหวานขนมครกตรงแถวละแวกเนี้ยมีหมดเลย แล้วก็ตรงตลาดก็ได้ ข้าวเหนียวหมูย่างของลุงแต่มา นี่มีข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียวขาว แล้วก็ได้ เอ่ออะไรนะของที่เราชอบ
ต้องโกซาลาเปา
ปลาท่องโกะกับซาลาเปาที่เราชื่นชอบนะคะทุกคนน่ากินมากๆ แต่ว่าจริงๆที่พักเขามีอาหารเช้าให้นะ มีสองแบบเลย
แต่อยากมากิน local local ก่อน
ใช่เราอยากมากิน local local ก่อนก็เลยแบบว่าเออมากินที่นี่ก่อนแล้วตอนเช้าอ่ะบุฟเฟ่ไลน์บุฟเฟ่แล้วไม่กินเดี๋ยวเราไปกินข้าวเป็นจานหลักแทน อืมเพราะเขาจะมีให้สองแบบ โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย ถึงแล้วทุกคนเดินมานิดเดียวก็เป็นทะเลเลย อันนี้นะคะจะเป็นโซนห้องพักของเรา แล้วก็ด้านหน้าตรงเนี้ยจะเป็นร้านอาหารของที่พักเราค่ะทุกคน จะประมาณนี้ ก็นั่ง take view ชมทะเลได้เลยนะ เมื่อคืนจริงๆเราออกมานั่ง drink ค็อกเทลเบาๆด้วยนะ เขามีงานพอดี อืมแล้วก็แบบเห็นทะเลแบบนี้ อันนี้น้ำลง น้ำลงให้รีบอะไร ตัก <laughs> นี่พาลุงลุงมาเดินทะเลก่อน แล้วก็ตกลงแต่เอียเมื่อวานน่ะ ที่ไปหาหมออ่ะ เป็นโรคหมาแก่ทุกคน ข้อสะโพกไม่ดี ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแค่กินยา พาไปชมห้องพักกันทุกคนพอดีว่า ชุดแล้วเพราะว่าอันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเมื่อวานเรามาใช่ไหมแล้วมันแบบว่ายุ่งยุ่งหน่อยเออพอมาถึงเย็นก็เลยเดี๋ยวมาตอนเช้าแสงจะได้สวยๆด้วย มาที่ห้องแรกกันก่อนนะคะ ห้องที่เราเลือกห้องนี้ชื่อว่าห้องวูดดี้มาเดี๋ยวเข้ามาพร้อมกัน มันอาจจะแบบรกๆหรือแบบว่ามีการใช้งานไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าเนี้ยเรากำลังจะเช็คเอาท์แล้วเราก็ อยากให้ทุกคนได้เห็นน่ะ
ใช่ปกติเป็นสไตล์เราอ่ะ
เออ เอองดงดดราม่านะทุกคนว่าแบบว่าทำไมห้องพักไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาทำมาเรียบร้อยแต่เราทำเละเอง อ่ะเข้ามานะคะอย่างแรกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีแล้วก็ที่ชอบ
Netflix YouTube
มี Netflix มี YouTube ใช่ไหมคะ ต้องมาถามคุณชายเพราะว่าทางนี้ไม่ใช่ไม่ค่อยเปิดทีวี อ่ะมี Netflix มี YouTube ค่ะ แล้วก็ห้องเนี้ยห้อง Woody อ่ะทุกคนจะมีวิวสระว่ายน้ำตรงนี้ แล้วก็ตอนเช้าเรานั่งกินข้าวตรงนี้กันแล้ว เรียบร้อยเออที่ซื้อมาจากตลาดนะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นที่นอนแบบนี้ แบบนี้แล้วก็จะมีที่นั่งเล่นตรงนี้ ด้วย แล้วก็มีแบบเปิดผ้าม่านออกมา
เป็นวิวทะเลได้
ใช่เป็นวิวทะเลค่ะทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวเสียบอันนี้แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เตรียมเช็คเอาท์แล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ อ่า ได้แล้ว มาดูห้องน้ำนะคะ นี่จะแบบว่า ลงที่ <laughs> ขออภัยค่ะ จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ห้องน้ำกว้างขวาง แล้วก็มีไดร์มีอะไรให้ มีอุปกรณ์ เอ่อ พวกสบู่อะไรพวกนี้ให้ด้วยนะคะ
ไปอีกห้องนึง
อ่ะ มาอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่ง
ปิดออกเลยเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้ว
โอเค มันจะมืดแล้วนะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นทางเดินมา ห้องติดกันเลยทุกคน อันนี้ชื่อห้องว่าโมนาลิซาติดกัน นะ ห้องนี้ก็ จะคล้ายๆกัน แต่ว่าห้องนี้จะไม่มีวิว ไม่มีวิว
เป็นสไตล์โมนาลิซา
ใช่ จะเป็นสไตล์โมนาลิซาจะไม่มีวิวตรงนี้
มีรูปรูปภาพ
จริงๆข้างหลังตรงนี้มันเป็น background รูปโมนาลิซาทุกคน แต่ว่าไม่ได้เปิด อ่ะ แล้วก็วิว แบบนี้ ห้องนี้มีทีวี มีอะไรเหมือนกัน มีวิว มีเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันเลย แล้วก็มีรูปโมนาลิซาอยู่ตรงนี้ จริงๆมันเป็นหันหน้าออกมา แต่ว่ามันตกใจ <laughs> ก็เลยหันหันหน้าเข้าไป
ห้องน้ำคล้ายๆกันเลย
แล้วก็ห้องน้ำก็คล้ายๆกันทุกคน มันน่าจะตัด
ผมไม่ได้
เดี๋ยวให้ดู อ่ะ ได้แล้ว
โอเคประมาณนี้
นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ ห้องน้ำ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกมีพวกตู้เย็นด้วยนะ ตู้เย็นมีให้ มีให้ เผื่อบางคนซีเรียสเรื่องตู้เย็น
โอเค
โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับห้องพักที่เรามาพักกันที่ The Green Gallery นะคะ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตจบ จบคลิป แล้วก็ทริปกันแค่นี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ลุงๆทั้งสามตัวด้วยนะ ช่วงนี้เริ่มแบบว่ามีอาการ หมาแก่แล้วทุกคน <laughs> เออ โอเค โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พวกเราแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ เรายินดีตอบเลยค่ะ ถ้ามีคำถามอันไหนก็ แจ้งได้เลย แล้วก็อยากให้ไปที่ไหนแนะนำได้เลยนะ หรือใครเป็นผู้ประกอบการหรืออะไรยังไงอ่ะ สามารถแนะนำหรือก็คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าอยากให้เราแวะไปนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ไปแล้วนะ